เรียบร้อย
เฮ้ย เห็นได้ไงอ่ะ
เรามีตาหลังสองตา
ตาหลังอะเหรอ
ตาหลังเปิดไฟเลี้ยวด้วย
เอกอั๋น Channel มาแล้วครับ
โอ้โหนี่เป็นไงเจ๋งป่ะเจ๋งป่ะ
เฮียแม่งมีตาหลัง
มันมีแบบเปิดไฟเลี้ยวเปิดกระจกมองหลังเลย
ของผมรุ่นนี่นี่เฮีย
รุ่นอะไร
รุ่นรถไฟฟ้า
ยังไง
พลังไฟฟ้า e-power
แล้ว ไม่เอาเว้ย
<laughs> eating power
สวัสดีน้องๆก่อนสวัสดีน้องๆก่อน
ไม่มึงต้องเคลียร์คำว่า e-power ก่อน
คืออะไร
eating power
Heating power ตายแล
พลังแห่งการแดก
้ว โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกพวกเราครับ เอก
อ่าน
Channel ครับผม
งงน้องๆงง
คือจะบอกว่าเฮียอั๋นเนี่ย เป็นแบบไอดอลพี่เอกเลยนะเจอครั้งแรกนี่แกเต้นเลยเหมือนแกไม่รู้
ไม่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 อันนั้นคนละเด้าละคนละเด้า
ไอดอล
ไอดอลไอดอล
เฮียแม่งมีตาหลังเลยน้องๆแม่งเวลาส่งแต่ละดอกนะ เห็นได้ไงวะ
อ่ะมันจะมีประโยคนี้ทำไมทำไมถึงรู้ว่าอยู่ตรงนั้น
คือคนรับก็งง ตัวฝั่งป้องกันตัวประกบก็งง
ก็งง
งงกันทั้งสนาม คนดูนั่งข้างสนามยังงง
ใช่ ก็งงว่าลูกที่ส่งไปได้ยังไง
เฮียแม่งเล่นไปเว้ย สอนเอกอั๋น Academy เว้ย
เออ
ผู้ปกครองนั่งอยู่
เออ
เด็กๆไหมผู้ปกครอง ว้าว
ว้าวโว้
ว้าวโอ้ว้าว
ว้าวเออใช่ถูกต้องถูกต้อง
คือทำได้ยังไงเฮีย
เนี่ยวันนี้เลยทำทำคลิปเลย
น้องๆอยากทำเหมือนเฮีย อยากเก่งเหมือนเฮียทำยังไง
ได้ได้เดี๋ยววันนี้เราสอนให้
กี่ขั้นตอน
เอาเป็นแบบสามเทคนิค
สามเทคนิคสำคัญ
ที่คุณจะเป็น point guard เหนือคนอื่นได้
ที่จะส่งได้เหนือกว่าคนอื่น
เออไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวไปดูกัน
อ๋อไม่ใช่เหนือแบบนี้ ไปดูกันครับ ขั้นตอนที่หนึ่งครับท่านอาจารย์
อันดับแรกเลยนะครับจะเป็น PointGuard ที่ดีนะพี่เอก
ต้องกินก่อน
อันนั้นอันนั้น ศูนย์จุดหนึ่ง
อ๋อโอเค
ต้องอิ่มก่อน
ต้องอิ่มก่อน
ข้อแรกเลยที่จากประสบการณ์เฮียโดยตรงแล้วกันนะคนอื่นเฮียไม่รู้นะ
ครับ ครับ
เราต้องสังเกต
เคล็ดลับเลยนะ
สังเกตก่อนเลย
สังเกตยังไง
สังเกตเฮียมีสองแบบพี่เอก
อืม
แบบที่หนึ่งคือตอนที่เฮียยังไม่มีบอล
ครับ
อีกสี่คนอยู่ตรงไหนเพื่อนของเรา
อืม
นี่ก็ต้องสังเกตก่อนละ
คือผมบอกอย่างนี้
อ่า
น้องๆเล่นบาส ส่วนใหญ่มองบอล
ใช่
ลูกอยู่ไหนมองตรงนั้น
หรือมองแค่คู่ต่อสู้
ตัวประกบอยู่นี่ยังมองบอลเลย
อ่า อ่าอะไรอย่างเงี้ยอืม
ไม่ได้ ต้องมองเพื่อนร่วมทีม
มองไว้เลย
คือถึงแม้อย่างพี่เอกไม่ได้เป็น PointGuard
ครับ
ก็มองนะครับ
ก็ต้องมองไว้เลย
ก็ต้องมองครับ เพื่อให้เรารู้ว่าเพื่อนอยู่ตรงไหนบ้าง
เออ
เริ่มทีละคนเลย
เออ
อย่างน้อยรู้หนึ่งคน
อย่างน้อยรู้สักหนึ่งถึงสองคนก็ยังดีอ่ะเออให้รู้ให้หน่อย
เออเอาเอาแค่นั้น รู้แค่นั้น ไม่ต้องรู้ทั้งทีมหรอก
อันนี้กรณีที่ว่าไม่มีบอลนะพี่
ไม่มีบอล
กรณีที่สองคือถ้าเรามีบอล
อืม
ก่อนเราจะทำอะไรทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นเคาะชูตหรืออะไรก็ตามเนี่ย
เหมือนผมส่งให้ให้เฮีย
ปุ๊บอันดับแรกคือเราต้องเห็นแล้วนะว่าเพื่อนเราอย่างน้อยหนึ่งหรือสองคนอยู่ตรงไหน
ยังไม่ได้เลี้ยง
ยังไม่ได้เลี้ยงเลยเลยนะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช่
แต่มองก่อน
ใช่
อ่า โอเค
ซึ่งทั้งสองอย่างนี้มันรวมกันทันทีนะพี่เอก
ครับ อืม
อันที่สองเนี่ยมันสามารถสั่งงานได้แล้วว่า
เฮ้ยไปซื้อโอเลี้ยงดิ
คุณ แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงเฮียไม่ใช่แล้ว
เออไม่ใช่
มันจะสามารถสมองจะสั่งการทันทีว่าจังหวะที่เราได้บอลเนี้ยเราจะไปซ้ายไปขวาหรือเราจะเคาะก่อน
อ่า
เพราะเราจะรู้ล่วงหน้าแล้วไง
เราจะตัดสินใจได้ว่าไปซ้ายเพื่อส่งขวา
ใช่ ใช่
ไปขวาเพื่อส่งซ้าย
เราจะรู้ทันทีเลย
หรือไม่ไม่ไปเลยเพื่อนไม่ไม่วิ่งเลย
แต่เดี๋ยวกูส่งให้ก็ส่งได้
ก็ส่งได้
ขอแค่
ขอบอลยกมือ
ใช่แล้ว
อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสังเกต
ถูกต้องครับ ต้องครับ
ดังนั้นฝึกเลยครับ
ฝึกเลย
ก่อนจะทำอะไรเพื่อนอยู่ไหนสังเกตก่อน
อ่า
เนี่ยอย่างคลิปไฮไลท์ตอนต้นนะเฮีย
อ่า
ผมวิ่งไปข้างหลังเฮียเฮียวิ่งไปข้างหน้า
อ่าทำไมเฮียเห็น อ่า
เฮียรู้ได้ไงว่าผมอยู่ข้างหลัง
คำตอบคือก่อนเฮียจะวิ่ง
เออ เฮียรู้แล้วว่าผมวิ่งมา
เห็นพี่เอกกำลังวิ่งมาแล้ว
ใช่
เราขยับ
อืม
ตรงนั้นมีที่ว่าง
โอเค
แค่นั้นเอง
ขอดูตัวอย่างหน่อยเฮียสังเกตยังไงดีบ้าง
ตัวอย่าง ถ้าสังเกตง่ายๆคือสมมติพี่เอกจะรู้เลยเวลาเราซ้อมชูเล่นๆถ้าเฮียรู้ว่าพี่เอกอยู่ตรงนี้เฮียได้บอลมาเฮียลงแล้วให้ชิน
อ่ะ ให้ชิน
ฝึกให้ชิน
เฮียอยู่นี่
อ่า
ส่งทางนี้
ไม่ได้
อ๋อไม่ได้
ไม่ได้
ผมได้บอล
อ่า
รู้แล้วว่าเฮียอยู่นี่ไม่ต้องมอง
อ่า ไม่ต้องมองส่งได้ใช่หรือไม่
ส่งได้เลย อ่า
นี่หันหลังแต่เฮียรู้ว่าพี่เอกอยู่ไหนอ่ะปุ๊บไปได้เลย
เฮ้ย เห็นได้ไงอ่ะ
เราเห็นว่าขยับแล้วไง
ใช้อะไรมองอ่ะตาหลังเหรอ
เออเราเปิดเอ่อกล้องวงจรปิดด้านหลัง
นั้นความสำคัญอีกข้อหนึ่งเฮีย
<laughs> เปลี่ยนใหม่ ครับ
ต้องกล้าทำ
ต้องกล้าทำใช่
เช่นจะส่งไขว้หลังเท่ๆไม่เคยคิดจะลองส่งแล้วไปใช้เลย
เออส่งเลย เป็นไปไม่ได้
มันจะควบคุมได้อย่างไร
บ่อยๆที่เฮียชอบเล่นคือเฮียเลี้ยงไปหลอกคู่ต่อสู้ตรงนี้ปุ๊บเฮียหลงลอดขาปัง
อ่าทำไมส่งได้
ทำไมส่งได้ เพราะเราผ่านการลองผิดลองถูกมาเยอะเยอะมากเยอะมากเยอะมาก
สังเกตดีแล้วเฮีย
ครับ
ต้องมีอะไรอีก
ก็เดี๋ยวไปดูว่าข้อสองคืออะไรถ้าคุณสังเกตดีแล้ว
ไป ไป
โอ้โหตาโตมาก
ข้อสองครับท่านอาจารย์
ท่านอาจารย์ข้อสองนี้คือพอคุณสังเกตดีแล้ว
ครับ
ก่อนจะขึ้นข้อสองเฮียขออนุญาตเสริมอันนึงก่อนพี่เอก
ว่า
คุณมีการส่งธรรมดาปกติที่ดีและมั่นคงและทิศทางดีแล้วนะ
ผมย่อให้สั้นๆ
เออ
basic การส่งคุณดีหรือยัง
ดีหรือยัง
basic การส่งคือส่งตรง
เออ
ส่งถึง
ใช่
ส่งแล้วรับได้
ใช่
รู้จักรับรู้จักส่ง
ใช่
มือเดียวกระดอนพื้นส่งได้มือเดียวเหนือหัวส่งได้
ใช่ ถูกต้อง
คีบหนึ่งมือพลิกได้เข้าปากมือเดียวได้
เพราะ แล้วสั่งเพิ่มมาให้ด้วยเพราะว่าหิวแล้ว
พิเศษ
ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่
คือถ้าน้อง basic ได้แล้วเนี่ยข้อสองเนี่ยเฮียบอกเลยว่ามันจะเป็นเหมือน option พิเศษเลยที่ทำให้คุณก้าวข้าม point guard คนอื่น
ครับ
ก็คือคุณสามารถส่งมือเดียวหรือสองมือก็ได้ในเสี้ยววินาที
จังหวะไหนก็ได้
ในจังหวะไหนก็ได้
จังหวะไหนก็ได้
เออ จังหวะไหนก็ได้จริงๆใช่
เช่น ได้บอลผู้ส่งได้เลย ลิงลิงอยู่ส่งได้เลย
หรือต้นคลิปคุณจะเห็นเลยเฮียไม่ทำเลยเลย
ไม่ทำอะไรเลยแล้วมาทำไม
ก็ก็ส่งอย่างนี้ไปเลยแล้วก็ได้เลย
นี่ส่งไงถ้าไม่ทำอะไรเลยต้องไม่ทำอะไรเลย
อ๋อ คือเราส่งทันที
ส่งทันทีไม่ต้องแต่ง
ไม่ต้องแตะไม่ต้องจับ
เพราะเรารู้แล้วเรามีพลังแขนมีการครอบครองบอลที่ดี
ใช่ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ส่งบอลแล้วก็ส่งได้
ใช่ อันนี้คือชัดเจนมากว่าถ้าน้องทำตรงนี้ได้ข้อสองนะพี่เอก คุณจะส่งในจังหวะที่คู่ต่อสู้คือ
จะส่งมือเดียวได้ดี
อ่า
ซ้อม
ซ้อมอย่างเดียวเลย
เบสิกต้องแน่น
ใช่
ส่งแล้วต้องดี
ใช่
ต้องรับได้น้ำหนักต้องรู้
ถูกต้องครับ
ใช้ประสบการณ์และ เขาเรียกว่าอะไร
ชั่วโมงบินอ่ะ
ชั่วโมงบิน
เออ
ชั่วโมงคลานได้ไหม
อ่าหยวน
น้องๆที่มาเรียนกับเรา
อืม
ทำไม่ได้เวลาเราสอน
ครับ
แล้วก็ดื้อ
ดื้อ
ไม่ทำ
ไม่ทำ
ไม่เปลี่ยน
พอไปแข่ง
ก็มาบอกว่าทำไมทำไม่ได้
ทำไม่ได้เพราะตอนซ้อมไม่ทำ
ก็บอกให้ทำทำไม่ได้
และไม่เปลี่ยน
ก็ต้องเปลี่ยนตอนนั้นเลยครับ
ใช่ใช่
นั้นน้องๆอย่ากลัวการผิดพลาดอย่ากลัวว่าให้ลองทำแล้วไม่เห็นทำได้เลย
ถูกต้อง ใช่
มันต้องทำไปเรื่อยๆ
ใช่
ไม่มีใครทำได้แต่ลูกแรก
ถูกต้อง
ลูกที่สอง สาม สี่จนลูกที่ล้าน
พี่เอกกว่าจะเห็นเฮียเป็นแบบนี้พี่เอกจะเห็นว่าเฮียก็ส่งผิดส่งถูกเยอะไม่ใช่ไม่มี
ทุกวันนี้ยังส่งผิดอยู่เลย
ก็ยังมีอยู่เรื่อยๆเราไม่ไม่เถียงใช่ไหมแต่ percentage ของเรามันจะดีขึ้นจากการที่เราซ้อม
โอเค
ทดลอง
โอเค
แค่นั้นเอง
เพราะนั้นต้องรู้จักส่งมือเดียว
ใช่
เรารับมือเดียวด้วยไหม
ก็ถ้าแข็งแรงพอก็ ก็ไม่มีปัญหานี่โอ้ย
ไปดูข้อสามดีกว่า
อ่า
มันมีอีกเหรอเฮีย
อ่าหนึ่ง
สองข้อนี่ก็เทพแล้วนะ
ข้อสามมันจะเป็น complete ของการเล่น play แต่ละ play เลยพี่เอก
เรียกว่าถ้าได้ข้อสามปุ๊บรับปริญญาเลย
ใช่ ได้เลยข้อสามคิดหลักง่ายๆคือเราเล่นเพื่อเพื่อน
ข้อสาม
หรือยัง
เล่นยังไงเพื่อนๆ
วิธีเล่นง่ายๆคือเราสร้างพื้นที่ ให้กับเพื่อนที่เราจะส่งให้เขาว่างได้ไหม
ผมไม่ได้เป็นวิศวกรเนี่ย
เอ่อเราไม่ต้องซื้อที่ดินขนาดนั้น
อ๋อไม่ต้องนะ
คือเราเป็น PointGuard เรามีบอลใช่ไหม
ครับ
เราจะเลือกแล้วว่าเราจะส่ง play นี้ ยังไงอันดับแรกคือคุณต้องสร้างพื้นที่ตัวคุณน่ะ
อ่ะ
ให้คู่ต่อสู้ขยับมาหาคุณให้ได้ก่อน
อืม
เมื่อคู่ต่อสู้ขยับมาหาคุณหรือคุณไปในพื้นที่ที่คู่ต่อสู้ต้องระมัดระวัง
ครับ
เพื่อนจะมีโอกาส หาที่ว่างได้ง่ายขึ้น
ขออธิบายเพิ่มเติม
เออ
เวลาเราเล่นบาสเลี้ยงบอลอยู่
ครับ
ตัวประกบจะอยู่กับเรา
ใช่
เราไปซ้าย
ใช่เขาก็ไปตาม
ตัวตัวประกบก็ไปซ้าย
ครับ
เราไปขวา ตัวประกบก็ไปขวา
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นมันเป็นการที่ง่ายมากๆในการเลี้ยงพาคู่ต่อสู้ไปในตำแหน่งต่างๆเพราะถ้าเขาไม่ตามนั่นแปลว่าเขาปล่อยให้เราหลุดเข้าไปยิง
เออ ใช่
ยังไงมันก็ต้องตาม
เฮียยกตัวอย่างง่ายๆสมมุติเราหลุดมาสองหนึ่งเฮียถือบอล
ครับ ครับ
ถ้าเฮียเลี้ยงมาตรงกลางโดยที่มีกองหลังเขาอยู่ตัวเดียวเนี่ย
ครับ
เอาจริงคือเขาก็ไม่ขยับไปไหนสิเขาก็ยืนอยู่ใต้แป้นรอเลย
ก็วิ่งเข้ามาหาผมผมจะต้องขยับไปไหนอ่ะ
อ้าวถูกไหมถูกไหมแต่กลับกัน
เออ
ถ้าพี่เอกยืนอยู่ซ้ายมือเฮีย
ทีมเดียวกันใช่ไหม
อยู่ทีมเดียวกัน
โอเค
แล้วเฮียตั้งใจจะส่งให้พี่เอก เฮียจะไม่เลี้ยงตรงกลางครับ
ทำให้ดูหน่อย
อ่าทำให้ดูอย่างสมมติ
เฮียเลี้ยงเข้ามา
กรณีอย่างนี้เฮียเลี้ยงเข้าไปตรงๆอยู่ตรงนี้
ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่
ถ้ามีคู่ต่อสู้อยู่เราเลี้ยงไปตรงๆ
ตัวประกบกันได้สองตัวเลย
กันแน่ๆสองตัวแต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนเราสร้างพื้นที่กับเพื่อนนะครับเราไปทางนี้ เลี้ยงไปทางนี้เลย
ตัวประกบตามไปแล้ว
ตัวประกบตามมาส่ง
ผมว่าง
มีโอกาสทำแต้ม ชัดเจน มันจะมีศัพท์คำหนึ่งคือถ้าคุณเข้าไปตรงๆอ่ะพี่เอก
ครับ
แล้วเขามีตัวประกบ
หลายคำแล้วเฮีย
อ๋อเหรอ
เออ
มีตัวประกบตัวเดียวอ่ะจะแปลว่าเขาอ่ะหนึ่งลุมสอง
อืม หนึ่งลุมสอง
แต่ถ้าเราพาทัวร์ได้เราจะเป็นสองลุมหนึ่ง
อ่า
อ่าคุณจะเลือกแบบไหน
ต้องรู้จักเลี้ยง
ใช่
หลบทั้งอ่ะใช้สามข้อเลยผมรู้แล้ว
อ่ะ
หนึ่งสังเกต
ครับ
เลี้ยงเข้ามาเห็นเพื่อนอยู่ซ้าย
อ่า
รู้แล้ว
อ่า
สองคุณจะส่งมือเดียวส่งได้สำเร็จคุณต้องพาทัวร์ก่อน
ใช่ถูกต้อง
ไปทางขวาก่อน
นี่คือตัวอย่างชัดเจนเลย
เพราะฉะนั้นใช้ทั้งสามข้อ
ครบเลย perfect แน่ๆ
ขอปริญญาบัตร โอ้ควักมาจากไหนวะเนี่ย
อันนี้ใบแดง
เอาใบแดง อ้าว
เดี๋ยวไปดูตัวอย่าง
โอเค
เล็กๆน้อยๆว่าเป็นยังไง
นะครับไปดูตัวอย่างกัน
Perfect Perfect
โอ้สุดยอดสุดยอด
เกต เรียบร้อย เอ้ย
เออ
นี่เช็คตาหลังเหรอ Oh no นี่อยู่นี่
แก่แล้วเว้ยทำไม่ได้
โอ้เป็นไง
ตาหลังมันมีจริง นะครับ
มันมันเป็นความ Amazing เล็กๆคือถ้าคุณเข้าใจเพื่อนร่วมทีม คุณเข้าใจวิธีการเคลื่อนที่
อืม
เพลย์มันจะสวยแบบนี้เลย
ผมดูคลิปนี้จบนะ
อ่า
ผมเข้าใจเลย
ว่า
เอ็น บี เอ เทพๆเขาส่งกันได้ยังไง
ใช่เขามองก่อน
แล้วเร็วเร็วมาก
เขามองก่อนแน่นอน
มองก่อน
ใช่ครับ
ข้อหนึ่งสังเกตเนี่ยยากที่สุด
ยากที่สุดครับ
มันเป็นการประสบการณ์การใช้ตาในการอ่านบอลอ่านทาง
ใช่ ใช่ ใช่
ส่วนใหญ่น้องๆจะไปไม่ถึงข้อนี้เพราะอะไรรู้ไหมเนี่ย
เพราะอะไรครับยังเลี้ยงมองบอลอยู่ถูกต้องเลยถูกต้องเลยครับ
นะครับถ้าน้องๆตั้งใจฝึกซ้อม basic
อืม
ให้แน่นขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน
อืม
สิ่งที่ advance มันก็จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
อืม
แต่ถ้าไม่
ก็ก็จะไม่เกิด play สวยๆ
ก็ไม่มีทางทำได้
เออ
วันนี้ขอบคุณนี่เลย
ครับผม
Dude Sport นะครับ
เสื้อสวยๆ
กับสนามบาส
บีโปรครับผม
สวยๆแบบนี้บีโปนะครับน้องๆอยากให้พี่เอกอั๋นสอนอะไร
อ่ะ เออ คอมเมนต์มา
คอมเมนต์มาไม่พอ
inbox มาก็ได้
ไม่พอ
อะไรอีก
กด Subscribe เราอย่าง
อ๋อต้องกด sub ก่อน
ต้องกดติดตามนะครับทั้ง
เออ
Facebook
อืม
ไอ จี
TikTok
TikTok มีหมดนะครับแล้วไว้พบกันโอกาสหน้าสวัสดีครับ
มีหมด ครับ สวัสดีครับเฮ้ยพี่เอก
โอ้โหไม่สังเกตเลย
มึงยังไม่สังเกต
ไม่พร้อมรับบอลส่งมาทำไม
ดูเอาเหรอ
เออต้องพร้อมรับบอล
อุ้ย
อ้าวไม่พร้อมรับ
ฉันมาจากเด็กน้อยที่มีความฝัน ใช้หัวใจและบาทลูกนั้น จนมาเป็นเอกอัน เอกอัน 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 Channel.